ค่ะ ยัง โอเคค่ะขอใหม่นะคะก็คือสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลุ่มของเราค่ะกลุ่ม Empress of the World หรือชื่อภาษาไทยก็คือราชินีจอมใจนะคะเรื่องแต่งโดยซาร่าไลอันค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะก่อนอื่นก็คือ ไม่ใช่หรอก จบแล้ว อันจบแล้ว ขอโทษนะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็จะขอแนะนำสมาชิกแล้วก็หน้าที่แล้วก็ ความรู้สึกของคนที่ได้แปลนะคะเริ่มคนแรกเลยค่ะ
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับชื่อพีรพัฒน์อะไรพีระครับ
ครับ
แปลหน้า1 ถึง 20อุ้ย6 ถึง 20ก็ ตอนแรกก็รู้สึกไม่ค่อยอยากแปลเพราะว่า
เมื่อยอ่ะ
อ่านนิยายภาษาอังกฤษไม่บ่อยแล้วก็ ไม่ถนัดเรื่องแปลแต่ว่าพอได้อ่านแล้วก็รู้สึก สนุกแล้วก็เนื้อหาในเรื่อง Empress of the World ทำให้อยากแปลมากขึ้นไปอีก แล้วก็
ค่ะนะคะสุนัขสอน Ms.Sooksabai นะคะ ก็ความรู้สึกที่ได้แปลเรื่องนี้ก็คือรู้สึกดีใจมากชอบการแปลแล้วก็อยากฝึกฝนการแปลเยอะๆ การแปลเรื่องนี้ทำให้คิดว่าการแปลมันยากยิ่งกว่าที่คิดไว้ ต้องมาอ่านหนังสือฝึกใช้ภาษา เพราะปัญหาของเราคือการใช้ภาษาไทยเราอ่านภาษาอังกฤษอะเราจินตนาการตามเรื่องได้ แต่ว่าการแปลให้คนอื่นเห็นภาพตามเราอะมันเป็นงานที่ยากจริงๆ
เอง
ค่ะ
ค่ะชื่อธัญรัตน์พันแชร์ทองนะคะ ความรู้สึกก็คือ ตอนแรกเนี่ยคิดเลยว่าแบบแปลนิยายยากแน่ๆเพราะว่าเคยเรียนการแปลกับอาจารย์แล้ว แล้วอันนี้ต้องมาแปลเป็นเล่มๆเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องยากแน่ๆแต่พอได้แปลก็สนุกดี เพราะว่าเรื่องนี้จะมีแบบตอนทำให้รู้สึกแบบ
กระเดียมอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าจะมีฉากแบบว่า ไปเดินอยู่ตรงนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับความรักของวัยรุ่นนะคะ แต่พอ เลยทำให้แบบน่าสนใจจะมีอะไรให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นการฝึกตัวเราเองด้วยฝึกวินัยในตัวเองฝึกความมีความรับผิดชอบนะคะ เพราะเราต้องทำงานกับส่วนรวมคือเพื่อนๆทั้งกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราเองก็ต้องตั้งใจทำออกมาให้ดี พอทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็ออกมาผลงานก็รู้สึกว่าดีใจมากภูมิใจมากมันเหมือนแบบเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กๆของเราที่เราได้ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆในกลุ่มทุกคนขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะชื่อกายาค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อวิชานี้นะคะ ก็คือว่าสิ่งที่เราคิดแล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยมันต่างกันเยอะนะคะ ก็คือว่าวิชานี้ทำให้เราได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ฝึกฝนตัวเองให้รู้จักตรงต่อเวลารู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ แม้ว่าจะโดนแก้งานเยอะแยะนะคะ แบบเยอะมากจนแบบบางทีรู้สึกท้อมากแต่ว่าก็มีความสุขกับการได้ทำงาน แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็
อุ้ย
ชื่อนิพาพัฒน์บรรจงนะคะ ความรู้สึกในการแปลนิยายเรื่องนี้ อ๋อหน้าที่แปลคือแปลหน้า1 ถึง 5 6 ถึง 5 ถึง 7 ถึง 9 แล้วก็212ถึง213นะคะ ความรู้สึกก็คือปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนิยายค่ะเวลาอ่านแล้วก็จะรู้สึกว่า มันก็แบบยังไงเขาใช้ภาษาแบบอ่านแล้วราบรื่นดีพอเรามาแปลเองจริงๆเนี่ยการที่จะแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยแล้วทำให้คนไทยแบบอ่านแล้วแบบเข้าใจทันทีเนี่ยมันยากมากเลยค่ะ คือเราก็ต้องเลือกคำให้ถูกต้อง แล้วก็พอเราแปลเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่ยากอีกทีนึงก็คือการทำหนังสือไปปริ้นงานทำเล่มอะไรอย่างนี้ กว่าจะได้หนังสือเล่มหนึ่งอ่ะมันยากมากนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าเราแบบทำเรารักหนังสือมากขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อนานาประสิทธิ์นะคะ แปลหน้า 80 ถึง 93 ค่ะ ก็คือตอนแรกก็คิดว่ามันต้องยากแน่ๆ แล้วพอได้แปลก็คือ ก็มียากกับง่ายสลับกันไปค่ะ แล้วก็ การที่ได้มาแปลนี้ก็รู้สึกดีใจมากได้เรียนรู้ ศัพท์ใหม่ ๆ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ก็นิยายเรื่องนี้สนุกค่ะ แล้วก็ทำให้ไม่รู้สึกเบื่อที่จะแปลเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อรพีพันธ์ยารศิษย์นะคะ แปลหน้าที่ 94 ถึง 108 ค่ะ คือปกติเป็นคนไม่ค่อยอ่านนิยายทางด้านตะวันตกเท่าไหร่ แต่พอมาอ่านเรื่องนี้ รู้สึกดีใจค่ะและตื่นเต้น กับการแปลครั้งนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า รักร่วมเพศคือเป็นเลสเบี้ยนคือแบบไม่เคยแปลนิยายเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อน แล้วตอนที่หนูแปลคือ มันพีคมากค่ะ คือ แบบว่า
หวานแต่จ้ะ
แปลไปก็ขนลุกไป ก็ทำให้แบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการแปลในเรื่องแบบนี้ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยแก้ไขสิ่งที่แปลไปด้วยค่ะ
ออฟฟี่
ค่ะธนาธรวายประพลนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้แปลนะคะ เพราะว่าการแปลเนี่ยทำให้เราได้รู้การทำงานกลุ่มแล้วก็ทำงานเดี่ยวไปด้วย แล้วก็นิยายเป็นนิยายที่สนุกดีค่ะน่าติดตาม จริงจริงจริง
ค่ะอันนี้ของเชษฐานะคะ
โคกี้
ขอพูดแทนเชษฐาแล้วกันค่ะ ค่ะ
ษฐาปิตเกตนะคะ แปลหน้า 122 ถึง 136 ค่ะ เขาก็บอกไว้ว่าเวลาแปลเนี่ยรู้สึกจากเนื้อเรื่องได้ความ รู้สึกจากเนื้อเรื่องได้ว่าความรักร่วมเพศเนี่ยมันก็จะจบตรง ไม่ว่าเพศไหนมันก็จบลงตรงที่คนสองคนอยู่ดีค่ะ แต่ความรักระหว่างเพศเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสเกิดได้น้อยมาก ถ้าหากคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่เปิดเผยหรือแสดงตัวอย่างชัดเจน คน คงจะยากที่ถ้าหากคนคนหนึ่งมีใจชอบกันแล้วต่างฝ่ายต่างที่จะได้เข้าหากันค่ะ เพราะความไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่า อ่านแล้วก็รู้สึกคล้ายกับตัวเองเหมือนกัน ในสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่อยาก อธิบายออกมาค่ะ
ชื่อสุชาวเยาวงศาแปลหน้า130ถึง154คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าการที่จะเขียนนิยายสักเล่มหนึ่งมันยากแล้วคงไม่มีอะไรยากเทียบเท่านี้แต่ว่าพอได้มาแปลก็รู้สึกว่าแปลมันก็เหมือนเขียนนิยายอีกเล่มหนึ่งเพียงแต่เรามีต้นฉบับแล้วก็เขียนเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เป็นภาษาของเราเอง มันก็เลยถือว่าเป็นงานที่ยากแล้วก็ท้าทายพอดูแต่พอ มันต้องใช้จินตนาการสูงต้องนึกให้ออกว่าใครกำลังทำอะไรที่ไหนแล้วก็บรรยายออกมาให้คนอ่านเข้าใจ มันก็ไม่ง่ายเลยจริงๆแต่ว่ากลับรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ท้าทายทำให้รู้สึกว่าอยากได้แปลอีก
ไอ้ยา
พิชยาแก่จันเทียค่ะแปลหน้า155 ถึง 168ก็แปลเรื่องนี้นะคะรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็ สนุกมากๆค่ะทำให้ได้ประสบการณ์จากการแปลค่ะฝึกทักษะการอ่านการเขียนการแปลด้วยแล้วก็ฝึกความรับผิดชอบ
เลวอ่ะ ไม่ได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งด่าว่ากระแดะหรืออะไร ที่ต่างจากคนอื่นเพราะว่าตอนแรกไม่รู้ว่าใช้ภาษาไทยได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบบรีฟมา แต่ว่าขอพูดอะไรยาวๆนิดนึงนะคะ ความจริงต้องขอบคุณอาจารย์ธงชัยอย่างสูงที่สุดเลยที่ว่าทำให้เรามีโอกาสได้แปลเรียนวิชานี้เนี่ยนะคะ แล้วก็คือความจริงแล้วประสบการณ์การอ่านนิยายที่เป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกเนี่ยของหนูเนี่ยตอนม.6 ค่ะ แล้วก็อ่านเรื่องแฮร์รี่แต่ว่าเปิดมาได้ประมาณ3-4แผ่นรู้สึกแบบ เขียนอะไร เพราะว่าตอนนั้นเราก็เด็กมากแล้วภาษาคำศัพท์ในนิยายเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ามันยากทำให้ไม่อยากอ่าน แต่พอมาเรียนวิชาเนี้ยพอได้เริ่มอ่านเลยรู้ว่า มันนิยายมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดและจากการอ่านเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบว่ามันทำให้เราแปลได้ดีหรือว่าอ่านได้ดีอย่างเดียวมันทำให้เราเขียนได้ดีด้วย เพราะว่าเวลาเราอ่านนิยายไปเยอะๆหลายๆอย่างเนี่ยเราจะเจอกับการที่แบบผู้แต่งเขาจะมีเทคนิคในการเขียนของเขาเราก็จะรับ เรื่องตรงนั้นมาค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ นางสาววันสิริเป็นพิรมค่ะแปลหน้า183ถึง197ค่ะ ก็เหมือนกับที่แคทลีน่าตัวละครในหนังสือเรื่องนี้เคยพูดไว้ว่า we have no time นะคะ so seize the craft. Seize the craft เนี่ยเป็น idiom ลาตินค่ะ แปลว่าจงฉกฉวยโอกาสเอาไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราไม่มีเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นจงฉกฉวยโอกาสไว้ค่ะ และการแปลนิยายเล่มนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับโอกาสและความท้าทายที่นานๆจะเข้ามาถ้าเราไม่ได้เรียนเราก็ไม่มีโอกาสแปลใช่ไหมคะ เพราะแบบนี้ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นกับการแปลนิยายครั้งนี้มาก
ค่ะเข็มยืมคุณถนอมนะคะแปลหน้า198ถึง211ค่ะ คือตอนแรกที่เห็นชีทที่อาจารย์แบบว่าซีล็อกมาให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะแล้วตัวหนังสือมันก็เล็กแล้วมันก็มีแบบว่าหลายหน้ามากทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยจะอ่านหมดหรอทีนี้พอได้มาทำงานกลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งกันทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยในส่วนของเรามันก็น้อยลงนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาเราแปลเราก็ต้องรู้เรื่องเกือบจะทั้งหมดด้วยไม่ใช่ในส่วนที่เราแปลอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเราจะได้แปล ในส่วนของเราเนี่ยได้ดี แล้วคือบอกว่าแต่ละคนเนี่ย สไตล์การแปลก็ต่างกันใช่ไหมคะ เราจะยึดสไตล์ของตัวเองคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้แปลคนเดียว แต่ว่ามันเป็นงานกลุ่ม แล้วบางคำศัพท์หรือสำนวนที่เราแปลออกมาเนี่ยบางทีมันมีปัญหาคือ มัน พอเอามาพูดเป็นภาษาไทยแล้วคือมันฟังแปลกๆค่ะ ก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆในกลุ่มฟังว่าเอ้ยเออถ้าแปลอย่างนี้ใช้ได้ไหมเพื่อนก็จะคอยแบบว่าให้คำแนะนำแบบเอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์ด้วยค่ะทำให้การทำงานเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคในการแปลที่มันยากแต่มันก็ราบรื่นไปด้วยคือการช่วยกันของเพื่อนในกลุ่มอะค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Story Summary ของ Empress of the World นะคะ เรามาดูก่อนค่ะว่าสถานที่ก็คือแบบภาษาที่เราเรียกกันเป็นเด็ก gifted นะคะ และตัวละครหลัก 5 ตัวก็จะมีนิโคล่านางเอกนะคะแบทเทิลนางเอกแคทลีน่าเพื่อนนางเอกนะคะไอแซคเพื่อนนางเอกค่ะ แล้วก็เควินก็เพื่อนนางเอกนะคะทั้งห้าคนเนี้ยก็คือมาเจอกันที่ค่ายลิตเทิลลอสอีเกิลค่ะ ตามนี้นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
มา
พอเมื่อเข้าค่ายไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะนิโคล่าเนี่ยก็เริ่มแบบไม่รู้สึกแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเรารู้สึกยังไงกับแบทเทิลอะไรประมาณนี้แล้วแบทเทิลก็แบบเฮ้ยแล้วเรารู้สึกยังไงกับนิโคล่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถึงขนาดแบบไม่แน่ใจแล้วก็ยังมีแอบไปแบบกิ๊กกัน กิ๊กกันบ้างอะไรบ้างนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยแคทรีน่าก็ไม่รู้สึกแบบว่า คือแบบถึงจะแบบชอบกัดไอแซคว่าทำไมเธอถึงเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าก็แบบยังรู้สึกแบบเฮ้ยแล้วเรารู้สึกยังไงกับไอแซคนะคะ ในแต่โชคร้ายที่ว่าไอแซคเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองรู้สึกยังไง นิโคล่านะคะ
อืม กี่เศร้า
แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะคะทั้งห้าคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะแต่ว่าเรื่อง คือมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งคือแบทเทิลเนี่ยเขาอยากจะต่อต้านคุณพ่อคุณแม่เขาใช่ไหมคะที่เป็นคนหัวโบราณโดยการโกนหัว
ปวดหัว
พอโกนหัวเสร็จแล้ว นิโคล่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันใช่ความรักแล้ว แล้วก็เอาผมของแบทเทิลเนี่ยไปทำเป็นตุ๊กตาค่ะตั้งชื่อตุ๊กตาว่า Empress of the World ก็คือเป็นชื่อเรื่องนะคะ
มันสนุกมากเลยนะ
แล้วพอสักพัก หนึ่งคือแบทเทิลเนี่ยก็แบบเห็นว่าเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าที่เอาผมของเขามาทำเป็นตุ๊กตาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจไปคบกับเควินแทนค่ะ พอ ตัดสินใจไปคบกับเควินเนี่ยในส่วนของแคทรีน่าก็ยังไม่เข้าใจตัวเองอยู่ดีว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไงกับไอแซคนะคะแล้วพอสักพักเนี่ยไอแซคก็เริ่มแบบไม่รู้สึกแบบไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ถึงขนาดไม่เข้าใจนะก็แบบมีปรึกษากันแล้วก็มีจูบกันบ้างนะคะ แล้วก็
กระดวกกระดวก
พอ ค่ายฤดูร้อนเนี่ยกำลังจะจบลงนะคะ ทั้งห้าคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะแต่เควินก็จะหายไปจากสารระบบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คือ เมื่อค่ายฤดูร้อนเนี่ยจะจบลงนะคะไอแซคก็ขอแคทรีน่าเดทอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็เมื่อนิโคล่ากับแบทเทิลเนี่ยปรับความเข้าใจกันแล้วเรื่องก็จบลงที่ว่านิโคล่ากับแบทเทิลเนี่ยเริ่มคบกันค่ะแล้วก็เห็นอาจารย์บอกว่ากำลังจะมีภาคต่อคือว่าหลังจากคบกันแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไป
อ้าวเอาแล้วเจียว
เขากำลังแต่งภาคต่อ
จำว่า
ภาคต่อ ค่ะ
ตอนเป็นคงยังเป็น
แล้วก็ถัดมานะคะเป็น level of difficulty ของ Empress of the World นะคะ อันนี้จะเป็นการแสดงความเห็นของคนในกลุ่มต่อเรื่อง Empress of the World นะคะคือหนูจะทำเป็นโพลอะค่ะอาจารย์ว่า ในเพื่อนคิดเห็นยังไงว่ายากง่ายยังไงกราฟจะแสดงอย่างนี้นะคะทั้ง
โอ้
คนเนี่ยแสดงความเห็นว่า เรื่องนี้คืออยู่ในระดับปานกลางค่ะคือไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปอาจจะยากแค่ตอนแปลแต่เวลาอ่านเข้าใจค่ะ ค่ะแล้วก็ปัญหาการแก้ปัญหาใน Empress of the World นะคะ แล้วก็เนี่ยคือ area of problem in Empress of the World นะคะ จะแบ่งเป็นสองอย่างค่ะก็คือปัญหา literary ก็คือเกี่ยวกับด้านการแปลก็จะแบ่งเป็น structure semantic culture แล้วก็ etc ก็คือปัญหาทั่วไปนะคะแล้วก็เป็น technical problem ก็คือปัญหากรณีจัดพิมพ์ค่ะ เรามาดูปัญหาแรกกันนะคะ structure related ก็คือปัญหาในการวาง เรียบเรียงคำเรียบเรียงประโยคค่ะ
โครงสร้าง
ภาษาอังกฤษนะคะ English I will assume you are holding on your way and still live until we got there. We should be in another 10 or 15 minutes นะคะอันนี้เป็น draft แรกค่ะอัน นี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะ Original draft แรกก็คือกูจะคิดว่าพวกเธอคงกำลังเก็บคำถามสุดล้ำของพวกเธอเอาไว้จนกว่าพวกเราจะไปถึงที่นั่น ซึ่งเราก็กำลังจะไปถึงกันในไม่ถึงหรือ 15 นาทีนี้นะคะ Revision อันนี้เป็น draft สุดท้ายค่ะ น่าจะประมาณ draft 4หรือ draft 5ครูคิดว่าพวกเธอคงเก็บคำถามของพวกเธอไว้ถามตอนเราไปถึงในอีก 10 หรือ 15 นาทีนี้นะคะ Time scope problem ก็คือตัดคำกริยาที่เน้นการกระทำออกไป เช่นกำลัง และดูโครงสร้างของเรื่องของการประโยคว่าเป็นปัจจุบันหรืออนาคตที่กำลังจะเกิดแล้วจึงถอดในภาษาไทยที่กระทำนะคะ เราจะดูเป็นอย่างละตัวอย่างนะคะ Semantic relate ก็คือจะเป็นปัญหาทางด้าน idiom และศัพท์เฉพาะนะคะ English ก็คือ just curl up and die like a dog อันนี้เป็น idiom นะคะ อันนี้ draft แรกทำตัวและตายอย่างกับหมาไม่มีชิ้นนะคะ
<laughs>
อันนี้ revision อันนี้ draft
คนละเรื่องค่ะ
คนละเรื่อง Revision ก็คือหลงรักแบบหัวปักหัวปำนะคะ เป็น idiom Time scope problem ก็คือตอนแรกแปลตรงตัวไป เปลี่ยนแล้วหลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนตามที่อาจารย์แก้มาให้ก่อนที่จะเปลี่ยน ก่อนที่จะไปเรียบเรียงคำและประโยคให้ดูให้เข้ากับบริบททั้งก่อนและหน้าและหลังประโยคนั้นค่ะ แล้วก็ culture relate problem ก็คือปัญหาทางด้านวัฒนธรรมที่ไม่ตรงกันนะคะ English ก็คือ it's better not to be in class with friends Battle says draft แรกก็คือไม่มีเพื่อนเรียนด้วยกันจะดีกว่านะ Battle พูด Revision ก็คือฉันว่าอย่าเรียนกับเพื่อนเลยจะดีกว่านะ Battle พูด Time scope problem ก็คือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมคือคนไทยมักจะเรียนตามเพื่อน คือเพื่อนเรียนอะไรก็เรียนด้วยอุ่นใจไว้ก่อนแต่ชาวต่างชาติกลับคิดว่า ถ้าเรียนกับเพื่อนแล้วคงจะไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่ากับเรียนคนเดียวค่ะ คือแบทเทิลเนี่ยเขาเคยเป็นเด็กในค่ายซิงเกิลมาก่อนแล้วเขาก็เรียนคนเดียวตลอดนะคะ อันนี้เป็นปัญหา หลักหาอื่นๆนะคะ ที่ย่อยจะเป็นปัญหาหลักก็คือ problem ก็คือใช้สรรพนาม pronoun และการสะกดชื่อ proper noun ไม่เหมือนกันค่ะ Time scope problem นะคะ เราจะมีการตกลงกันในกลุ่มว่าชื่อ proper noun เนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นชื่อตัวละครแล้วก็ชื่อสถานที่แล้วก็ชื่อของที่แบบว่าในเมืองไทยไม่มีอะค่ะก็เลยแบบต้องตกลงกันว่าในกลุ่มว่าจะต้องสะกดอย่างนี้นะทั้งเล่มเลย แล้วเราก็จะต้องทำเป็นเหมือนตารางออกมานะคะให้เพื่อนรู้ว่าทั้งเล่มเนี่ยเราจะต้องสะกดอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาว่า ใช้คำศัพท์ผิดหรือการสะกดผิดนะคะ ส่วนสรรพนามก็คือบุรุษที่หนึ่งใช้คำว่าฉันบุรุษที่สองใช้คำว่าเธอและบุรุษที่สามใช้หล่อนกับเขาค่ะ ส่วน technical problem นะคะ จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเทคนิคทางด้านการจัดพิมพ์ค่ะ problem ก็คือเวลาไปพิมพ์ออกมาเพื่อเข้าเล่มจะมีปัญหาเกี่ยวกับขนาดอักษร เพราะว่าตอนจัดทำเนี่ยจะทำเป็นขนาด A4 อะทำใน Word เป็น A4 ซึ่งเวลาพิมพ์จริงๆเนี่ยจะเป็นขนาด A5 เมื่อออกมาแล้วจะกลายเป็นว่าตัวอักษรที่จัดทำมาครั้งแรกตัวเล็กกว่าเดิมมาก แล้วทำให้มองไม่เห็นค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ ตัวอย่างที่เสียค่ะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวหยิบไปให้อาจารย์ นี่เป็นตัวอย่างที่เสียค่ะ เอามาจากที่ร้าน แล้วก็ อันนี้จะเป็นหน้าเจ้าปัญหาของในเล่มค่ะ ในเล่มเนี่ยจะมีหน้าปัญหาอยู่แค่หน้าสองหน้า ก็คือหน้า138กับ139ที่ทำยังไงก็ยังต้องยังปริ้นออกมาไม่ได้อยู่ดีที่เขาเลยจัดการให้เป็น PDF ก่อนค่ะ แล้วก็ปริ้นออกมาทำให้ตัวเล็กลง นะคะ ส่วน อันนี้ก็คือจะเป็นปัญหาจาก A4 กลายเป็น A5 ค่ะประตู ซึ่งทำให้เราเสียเงินมากในการ แปลค่ะในการปริ้นออกมา การ solve problem ก็คือต้องปรับขนาดอักษรใหม่ทั้งหมดทั้งเล่มทดลองปริ้นออกมาก่อนหนึ่งแผ่นเพื่อเช็คว่าอักษรที่เราใช้เนี่ยมัน เหมาะสมหรือยังมันอะไรยังก่อนที่จะ สั่งออกมาหนึ่งเล่มเพื่อให้อาจารย์เช็คก่อนที่จะไปเอาไปให้อาจารย์เช็คค่ะแล้วก็ค่อยสั่งจำนวนที่เหลือออกมา ก็กลุ่มของเรานะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ